เมื่อพูดถึงข้อมูล หลายคนอาจมองเป็นเรื่องตัวเลขของวิชาการ มีความจำเป็นแต่เฉพาะหน่วยงานของรัฐ องค์กรธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ทราบหรือไม่ ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นใคร กิน เที่ยวหรือเดินทาง ทุกย่างก้าวในชีวิตประจำวัน ล้วนขับเคลื่อนไปกับฐานข้อมูลมากมาย ที่เชื่อมโยงผ่านเครือข่ายเทคโนโลยีดิจิทัลอันห่างไกล ย่อมก่อเกิดผลดีมหาศาล ไปจนถึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการชี้ทางพัฒนาประเทศ ข้อมูลสถิติเปรียบดั่งขุมทรัพย์ ช่วยเพิ่มแต้มต่อทิศทางในการพัฒนาทุกมิติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีวิสัยทัศน์คือ ผลักดันการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่ประเทศไทย 4.0 สำนักงานสถิติแห่งชาติ เป็นหน่วยงานระดับกรมสังกัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และเป็นหน่วยงานหลักของประเทศในการบริหารจัดการระบบสถิติเพื่อการพัฒนาประเทศ โดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น 2 ส่วนคือส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สำนักงานสถิติจังหวัดหนองคาย เป็นหนึ่งใน 76 จังหวัดที่เป็นราชการบริหารส่วนภูมิภาค ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดหนองคาย ชั้น 3 ตำบลหนองกอมเกาะ อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย สำนักงานสถิติจังหวัดหนองคาย หน่วยงานภายใต้สำนักงานสถิติแห่งชาติ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มีบทบาทสำคัญในการผลิต ให้บริการข้อมูลสถิติ และการบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ โดยสำนักงานจะส่งเจ้าหน้าที่คุณมาดี ออกสำรวจความคิดเห็น และเก็บรวบรวมข้อมูลปีละกว่า 30 โครงการ คุณมาดีปฏิบัติหน้าที่ภายใต้พระราชบัญญัติสถิติ พุทธศักราช 2550 และนโยบายการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พุทธศักราช 2560 ซึ่งให้ความคุ้มครองและรักษาความลับของข้อมูลส่วนบุคคล และต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ผู้ให้ข้อมูลจึงมั่นใจได้ว่าข้อมูลของท่านจะไม่รั่วไหล ไม่โยงใยเรื่องภาษีและข้อกฎหมายใดๆ อย่างแน่นอน พันธกิจ จัดทำสำมะโนสำรวจด้วยตัวอย่าง หรืออำนวยการเพื่อให้ได้ข้อมูลด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อมของประเทศ บริการข้อมูลสถิติและสารสนเทศ และให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับองค์ความรู้วิชาการด้านสถิติ แก่ผู้ใช้บริการทุกภาคส่วน พัฒนางานสถิติและสารสนเทศให้เป็นระบบ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาประเทศ บูรณาการเชื่อมโยงสถิติและข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐและภาคส่วนอื่นๆ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล พัฒนาบุคลากรด้านสถิติของประเทศให้มีความเป็นมืออาชีพ สร้างความตระหนักรู้แก่ประชาชนในการให้ความร่วมมือและเห็นความสำคัญของการให้ข้อมูล ภารกิจหลัก 3 ด้าน ผลิตข้อมูลสถิติสำนักงานสถิติจังหวัดหนองคาย ได้จัดทำโครงการสำรวจและสำมะโนประมาณ 30 โครงการต่อปี บริหารจัดการระบบสถิติในระดับพื้นที่ ภายใต้การแปลงแผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทย สู่การปฏิบัติในระดับพื้นที่ ผ่านคณะกรรมการสถิติจังหวัด บูรณาการวางแผนติดตามและประเมินผล บริการข้อมูลสถิติ ข้อมูลสถิติและสารสนเทศ และให้คำปรึกษา แนะนำเกี่ยวกับองค์ความรู้วิชาการด้านสถิติ แก่ผู้ใช้บริการทั้งภาคประชาชนและทุกภาคส่วน วัฒนธรรมองค์กร ยึดหลักวิชาการ พร้อมหาสิ่งใหม่ ใส่ใจลูกค้า ศรัทธาองค์กร เอื้ออาทรต่อกัน รักมั่นสสช. ประเทศดีชีวิตดีต้องมีข้อมูล
เมื่อคุณมาดีลงพื้นที่เก็บข้อมูล ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ให้ข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน เพื่อให้ภาครัฐทราบข้อเท็จจริง และสภาพปัญหา ข้อมูลไม่รั่วไหล ไม่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ไม่โยงใยภาษี ร่วมกันสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลนะคะ